ห้องน้ำมีสองห้องมีหนึ่งห้องมีธรณีได้ไหมคะห้องน้ำก็เป็นอะไรที่สำคัญนะวันนี้มาดามไปดูบ้านมาดามถามเลยว่าห้องน้ำมีกี่ห้องคะอ๋อมีห้าห้องห้องน้ำที่มีผลในทางฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างเท่านั้นและต้องเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำคอมมอนคือห้องน้ำที่ทุกๆคนสามารถใช้ได้ไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีผลในทางฮวงจุ้ยห้องน้ำชั้นล่างที่เป็นห้องน้ำกลางที่ทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งตัวเราและแขกที่มาเยี่ยมบ้านเราก็สามารถใช้ได้ถ้ามีห้องน้ำสามห้องอยู่ชั้นล่างมีห้องใดห้องหนึ่งถูกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องแก้ทั้งหมดสามห้องแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เหนือบากกว่าแรงเราสามารถแก้ได้ทั้งหมดสามห้องเลยมาดามแนะนำว่าควรจะแก้นะอย่างน้อยเราก็มีสามกระเป๋าไว้เก็บทรัพย์เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันยุ่งยากมันแก้ไม่ได้เปลี่ยนประตูไม่ได้ธรณีเอาออกปุ๊บเดี๋ยวน้ำไหลออกมาเราก็มีหนึ่งห้องถูกก็เพียงพอแล้วนะคะช่องร้อยเจ็ดทำประตูเลื่อนหรือประตูลูกบิดได้ไหมคะการแอร์ออกไม่ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่มาดามเจอบ่อยมากคำว่าช่องก็คือทางเดินไม่ใช่ประตูถ้าเป็นประตูมาดามจะบอกเลยว่าประตูร้อยเจ็ดแต่คำว่าช่องคือช่องทางเดินที่ไม่มีประตูไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นทางเดินเพื่อให้กระแสชี่ได้ผ่านไปได้อย่างสะดวกนะคะมาดามคะอยากย้ายหิ้งพระลงมาตรงหน้าบ้านชั้นล่างเราสามารถวางหิ้งพระคู่กับปึงเท้าได้ไหมคะวางแยกกันคนละหิ้งค่ะแต่หิ้งพระจะต่ำกว่าแนะนำให้หิ้งพระอยู่สูงกว่านะคะหิ้งพระควรจะอยู่สูงกว่าแต่ว่าหันออกไปทางหน้าบ้านถูกต้องแล้วหลังคาจอดรถหน้าบ้านทำรางน้ำท่อน้ำทิ้งแต่ปลายท่อยังอยู่ในตัวบ้านได้หรือไม่คะ เอางี้รางน้ำห้ามอยู่หน้าบ้านนะคะรางน้ำอยู่ด้านข้างได้กับอยู่หลังบ้านได้รางน้ำควรจะให้น้ำน้ำนั้นหมายถึงทรัพย์ตกอยู่ภายในบ้านของเรานะคะเราควรจะเอาทรัพย์ที่เราทำที่เราเหนื่อยเนี่ยมาใช้จ่ายเองเพราะฉะนั้นรางน้ำหน้าบ้านไม่ให้มีนะคะมีด้านข้างกับหลังบ้านได้นะคะคลองหลังบ้านเป็นอะไรไหมคะเป็นค่ะอยู่ที่ว่าคลองเราใหญ่มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดคลองใหญ่มากแล้วบ้านเราอยู่ติดคลองแล้วเงาของบ้านเราจมไปกับคลองนั้นถือว่าการทำธุรกิจไม่เจริญรุ่งเรืองให้เราปลูกต้นไม้นะคะเป็นแนวรั้วเลยต้นหมากต้นปาล์มต้นมะพร้าวปลูกแนวรั้วเลยนะคะอย่างน้อยก็ช่วยให้บ้านเราไม่ทรุดด้วยถ้าเกิดบ้านอยู่ใกล้คลองเนาะก็ปลูกต้นไม้ตามแนวรั้วเลยบ่อน้ำหน้าบ้านมีสองบ่อทางซ้ายของบ้านได้ได้ไหมครับที่เหนือได้ค่ะบ่อน้ำอยู่ได้ทั้งซ้ายอยู่ได้ทั้งขวาถ้ามองออกหน้าบ้านอยู่ซ้ายเสริมบริวารของผู้ชายอยู่ทางขวาเสริมบริวารของผู้หญิงนะคะอยู่ตรงกลางเสริมทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยบ้านทาวน์เฮาส์หน้าบ้านชั้นสองต่อเติมเต็มไม่มีระเบียงเป็นอะไรไหมคะหน้าบ้านไม่มีระเบียงไม่เป็นอะไรแต่ว่าแนะนำให้ทำกันสาดดีกว่าเนาะทำกันสาดยื่นออกไปอย่างน้อยก็กันแดดกันฝนได้นะคะสิ่งคู่ตั้งหน้าบ้านต้องอยู่นอกชายคาบ้านไหมคะไม่จำเป็นค่ะอยู่ในชายคาบ้านเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างนอกนะคะแต่ว่าให้วางตรงชานพักหน้าบ้านเลยนะคะบริเวณหน้าบ้านโรงรถแยกจากตัวบ้านทำทางเดินจากบ้านแบบมีหลังคาไปติดกับโรงรถได้ไหมได้ค่ะไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดนะคะ